อะไรเอากรรไกรตัดเล็บมาตัดถุงชาแล้วก็เทชาออกมาแล้วยังไงต่อ เอาถุงชาไปตั้งโต๊ะแล้วยังไงต่อ เอาไฟแช็กไปจุดที่ถุงชาแล้วทำไมอ่ะรอไปเรื่อยๆแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นน่ะ อ่า เฮ้ยมันเป็นไปได้ยังไงครับทุกคน ถ้าเกิดเราถุงชามาตั้งโต๊ะแล้วก็จุดไฟ มันจะลอยได้ครับทุกคน ร้อนๆแบบนี้ไม่ได้ต้องการหวานเย็น แต่ต้องการหวานใจ โอเคครับอันดับแรกผมได้ไปซื้อถุงชากับไฟแช็กมาเรียบร้อยแล้วนะครับทุกคน โอเคครับ ต่อไปผมจะเอากรรไกรตัดเล็บไปตัดถุงชานะครับทุกคน แล้วก็จะเทชาออกมาทิ้งนะครับทุกคน โอเคครับ ต่อไปผมจะเอาถุงชาไปตั้งโต๊ะแล้วก็จุดไฟนะครับทุกคน แล้วเราจะไปดูกันนะว่ามันจะลอยขึ้นเหมือนกระสือจริงไหม ถึงเวลาที่ทุกคนรอคอยครับสาม สอง หนึ่ง เฮ้ย ผมทำได้ครับทุกคน